บรรยากาศตอนแลงครับ บรรยากาศตอนแลงที่ริมทะเลฮ่องกงครับ ริมทะเลต้งชงครับ ตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ มามื้อนี้ฝน ฝนก็บ่มี น้ำแห้งเบิดเลย ธรรมดาน้ำเต็มแถวนี้ มื้อนี้น้ำแห้ง ท้องฟ้าสีแดง สวยงามครับ น้ำแห้งหมดเลย ธรรมดาแถวนี้น้ำเต็ม หรือมีแต่เรือประมงเต็มเลย ท้องฟ้า เห็นแต่กระเช้าลอยเลี้ยวๆเลย กระเช้าไปพระใหญ่ครับ กระเช้านี่ภาษาฮ่องกงเขาเรียกหลามแช่ หลามแช่ครับ